สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Essential Tarot และก็ The Dream Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบแปด และแปดสิบเอ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Queen of Pentacles พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่เขามองคุณเลิศเลอ perfect คุณเหมือนดั่งราชินีเหรียญ ผู้เพรียบพร้อมทุกสิ่ง รูปร่างหน้าตาของคุณถูกใจเขา นิสัยของคุณเนี่ยตรงใจ และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีคุณเป็น เขามองว่าสมบูรณ์แบบ ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน การหาเงิน การใช้ชีวิต การแต่งเนื้อแต่งตัว การวางตัว โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกใจ ใครคนนี้ เขาอยากที่จะทำให้คุณน่ะ รู้สึกภูมิใจหรือหลงรักเขาบ้าง อยากเป็นเหมือนเจ้ากระต่ายน้อยตัวเนี้ย ถ้าหากมีค่าต่อใจคุณก็คงดีสินะ คุณจะได้โอบอุ้มโอบกอดเขา แหม่พลังงานใบแรกมาก็ตัวเล็กตัวน้อยมาเลยนะใครคนนี้ Two of Swords เพราะใครคนนี้ เขารู้สึกว่าเขามองไม่เห็นทาง ว่าคุณกับเขาเนี่ย จะสมหวังในความรักได้อย่างไร เขามองว่าตัวเขาไม่มีอะไรคู่ควรกับคุณเลยสักอย่าง ทั้งเรื่องนิสัย รูปร่างหน้าตา การทำงานการหาเงิน เขายังดีไม่มากพอ ตัวของเขามีการปิดกั้น พยายามที่จะสะกดเก็บความรู้สึกเอาไว้ รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า รู้สึกว่าไม่คู่ควรเลย แม้แต่ที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆ ได้แต่นิ่งเงียบนิ่งเฉย ได้แต่ทำให้คุณเนี่ยสับสนสงสัยไม่แน่ใจ หรือคุณมองเขาไม่ออกเลยจริงๆ ว่าเขารักเขาชอบหรือมีใจให้คุณ The Empress ใครคนนี้เขามองคุณดีมากๆ เขามองคุณเนี่ยเป็น The Empress และราชินีเหรียญเนี่ย สุดยอดของผู้หญิง คลิปนี้ ผู้ที่คิดถึงคุณนึกถึงคุณพลังงานในคลิป เขามองคุณสูงส่ง เลอค่ายิ่ง เหมือนนางในฝัน ที่เจอแล้วในชีวิตจริง ไม่กล้าที่จะอาจเอื้อม หรือไม่รู้ว่าจะเอื้อมยังไงให้ถึงคุณ คุณแสนดีเหลือเกิน คุณใจดีมีเมตตาต่อเขา คุณดีกับทุกคน คุณสามารถดูแลตัวเองได้ดี ไม่เคยที่จะทำสิ่งใดให้เป็นภาระหรือเป็นความทุกข์ใจให้กับเขาเลย กลับกลายเป็นคุณซะอีก ที่ให้ความอบอุ่นหัวใจ หรือชี้แนะชี้นำชีวิตเขา ตัวเขาเองยิ่งกดต่ำตัวเองลงเข้าไปอีก ยิ่งคุณดีกับเขามากเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกละอายแก่ใจ รู้สึกว่าตัวของเขาไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเลยสักนิด แต่ความหมายของไพ่ใบเนี้ย ถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะบอกตัวเองว่าเขายังดีไม่พอ ยังไม่เหมาะสมคู่ควร แต่เขาไม่ยอมแพ้นะเพราะไพ่ The Empress เนี่ย คือพลังงานของคนที่เขาต้องการให้เป็นภรรยา ต้องการให้เป็นแม่ของลูก ถึงแม้จะเจียมตัว แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยคุณ เพชรอันเลอค่าแบบเนี้ย หาได้ที่ไหนอีก หาไม่ได้แล้ว ถึงแม้จะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองแค่ไหน ก็ไม่อาจจะปล่อยคนที่มีค่าคนที่แสนดีอย่างคุณได้ The Hermit ใครคนเนี้ยเขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา การแอบส่องของเขาเนี่ย ไม่ใช่ความอยากรู้อยากเห็นเท่านั้นนะ เขาส่องเพราะเขาอยากเรียนรู้ศึกษานิสัย ศึกษาความคิดการใช้ชีวิตของคุณ เขาอยากรู้ว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหน ทำไมคุณถึงมีชีวิตที่ดีขนาดนี้ คุณดูมีความสุข ดูประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากเป็นเหมือนคุณบ้าง เขาอยากมีความเพรียบพร้อมเหมือนคุณ ส่องไปก็คิดไปนะ ไพ่ The Hermit เนี่ยคือการนิ่งเงียบ นิ่งเงียบและคิด คิดเพื่อให้ก่อเกิดปัญญาที่สูงขึ้น แสงสว่างเนี่ยก็หมายถึงปัญญาความรู้หรือการตื่นรู้ เขาเรียนรู้คุณแล้วก็นำพลังงานที่ดีของคุณ มาปรับใช้กับชีวิตของเขากับจิตวิญญาณของเขา Three of Swords ใครคนนี้ นิสัยเด็กๆของเขา หรือเป็นพลังงานของคนที่มีระดับจิตวิญญาณ ยังไม่เทียบเท่าคุณ นะคุณมีระดับจิตวิญญาณที่สูงส่งกว่า เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ในการกระทำหรือคำพูด เขายิ่งเจ็บปวดมากๆ เมื่อเห็นความดีงาม เมื่อเห็นความเลอค่าในตัวคุณ ยิ่งรู้สึกกดต่ำตัวเองเข้าไปใหญ่เลย ว่าเขาเนี่ยทำร้ายคุณไปได้ยังไง คุณแสนดีขนาดนี้ เขาใช้ไม่ได้จริงๆ ตัวเขาเองจะเอาความเสียใจเนี่ยเป็นแรงผลักดัน ในการแก้ไขพลังงานลบ แก้ไขจิตด้านมืดของตัวเขา เขารักคุณมากๆ เขาหลงรักคุณเต็มหัวใจ ความรักเนี้ยมีแต่ความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เพราะตัวเขาเองนั่นแหละ ตาไม่ถึง นะที่จะมองเห็นคุณเป็นเพชรเม็ดงามตั้งแต่แรก กลับกลายเป็นทำนิสัยเกเร ทำนิสัยไม่น่ารัก ทำนิสัยเด็กๆกับคุณ Nine of Swords สิ่งที่เขาทำกับคุณไปนั้นทำให้เขายิ่งทุกข์เครียด ความรู้สึกผิดและคิดว่าคุณคงไม่ให้โอกาสเขา คุณก็คงจะมองเขาเนี่ยไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ เขาคิดแบบนั้น ยิ่งคิดเนี่ยเขาก็ทุกข์ทรมาน กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคืนเขาคิดเรื่องคุณแล้วเขาก็นอนร้องไห้ Seven of Swords ใครคนนี้เขารักคุณมาก หัวใจเขาอะสับสนมากๆ เขารู้นะว่าเขายังไม่เหมาะสมคู่ควร แต่เขาก็ไม่สามารถจะปล่อยคุณไปได้ ทางเดียวที่เขาจะรู้สึกว่าจะมีโอกาสที่จะสามารถครอบครองคุณ หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะต้องต่อสู้ ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเติบโตและประสบความสำเร็จ ทำให้ชีวิตเขามีความเหมาะสมคู่ควรกับคุณในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งกายภาพภายนอก และทั้งจิตวิญญาณภายใน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ใครคนนี้ต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่ยากที่สุดนั้นคือการต่อสู้กับสภาวะจิตใจด้านมืดของตัวเขาเอง นิสัยที่เด็กๆ ปากไม่ดี ชอบพูดและก็คิดทีหลัง การกระทำคำพูดเขาเนี่ยทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยครั้ง และทุกครั้งที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ คุณก็ให้โอกาส คุณก็ให้อภัย คุณก็แสนดีกับเขาเหลือเกิน สิ่งนี้ยิ่งทำให้เขาอยากจะต่อสู้ เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเขา ให้มีความเหมาะสมคู่ควรกับคุณ The Moon เขาคิดถึงคุณมากๆ พลังงานใครคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณแล้ว ต่างคนต่างอยู่นิ่งเงียบกันไป เขาคิดถึงคุณอย่างหนักโดยเฉพาะตอนกลางคืน เมื่อพระจันทร์ทำงาน เมื่อดวงดาวทำงาน ดูเหมือนจิตวิญญาณของเขา หัวใจของเขาจะหลุดลอยออกไปจากร่าง หลุดลอยไปที่หน้าบ้านคุณ หรือหลายครั้งเนี่ยที่นอนไม่หลับ เขาก็ลุกขึ้นมามองดูพระจันทร์ คิดถึงคุณมากจนบางครั้งเนี่ยก็เกิดตาลาย เห็นหน้าคุณอยู่บนพระจันทร์ เขาไม่อาจที่จะกอดเก็บความคิดถึง กอดเก็บความรู้สึกผิดและเจ็บปวดแบบนี้ได้อีกแล้ว รู้ตัวแหละว่ายังดีไม่พอ รู้ตัวดีเลยว่ายังไม่เหมาะสมคู่ควร แต่ตัวเขาเองก็ไม่พร้อมที่จะสูญเสียคนที่แสนดีอย่างคุณไป King of Swords เขาตั้งใจมากๆที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาอยากเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อยากมีวุฒิภาวะ มี อี คิว ที่สูงขึ้น อยากทำชีวิตให้มั่นคง หาเงินได้มากขึ้น ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขาเนี่ยอยากที่จะเป็นคนรักที่ดี อยากดูแลคุณให้ดี ในอดีตเนี่ยเขามีแต่สร้างภาระสร้างปัญหาให้คุณ ตอนเนี้ยเขาจะทำตัวเองให้ดี จะไม่สร้างปัญหาสร้างภาระให้คุณ จะทำให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเขา ว่าเขาสามารถที่จะเติบโตขึ้น และเป็นคนรักที่ดีของคุณได้จริงๆ เขาคิดหวังคิดฝันไปไกลแสนไกลเลยนะ อยากที่จะลงหลักปักฐาน อยากที่จะเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของคุณ Nine of Cups ใครคนเนี้ย เขาไม่ยอมปล่อยคุณ ไม่ยอมสูญเสียคุณไปแน่นอน คนที่แสนดีอย่างคุณจะต้องตกเป็นของเขา เขาอยากครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณ อยากมีสถานะต่อกัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะ บางพลังงานเนี่ย เขาไปร้องขอ อ้อนวอน อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนบนบานศาลกล่าว ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ให้เขาได้มีโอกาส นะ ให้คุณเนี่ย มองเห็นคุณค่าในตัวเขา ให้คุณให้โอกาส ให้คุณเห็นใจและมีใจให้กับเขา Seven of Swords ใครคนนี้เคยทำผิดต่อคุณ เคยมีคำพูดที่พูดไม่จริง โกหกปิดบังซ่อนเร้น และคุณเนี่ยเสียความรู้สึกกับเขามากมายเลย กับการผิดคำพูดหรือคำโกหกของเขา เขาละอายแก่ใจนะ การที่จะเข้าหาคุณแบบสุดความสามารถ จีบคุณแบบรุกหนักเขาไม่กล้า เพราะอดีตเนี่ยเขาทำร้ายจิตใจคุณมากมายหลายสิ่ง ก็มียางอายเหมือนกัน นะก็ไม่ได้หน้าหนาขนาดนั้นน่ะ ที่จะบากหน้าเข้ามาแบบที่ไม่รู้สึกรู้สา หรือจะเข้าหาคุณ แบบที่ไม่มีชะงักติดหลังอ่ะ เขาทำไม่ได้อ่ะ เขาจะค่อยๆปรับพลังงานของตัวเอง และจะค่อยๆส่งพลังงานเข้ามาในชีวิตคุณทีละน้อย อาจเป็นการติดต่อสื่อสารทางข้อความ พิมพ์คุยก่อน ดูเชิงก่อนว่าคุณตอบไหม คุณตอบดีไหม เออ แล้วค่อยขยับขยับกลายเป็นโทรคุย กลายเป็นพบเจอหน้า นะ ขั้นตอนของเขาเนี่ย เขาไม่กล้าที่จะข้ามขั้นเลยอ่ะ เขาอยากให้คุณคอยมองดูเขา มองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของเขา นะ และค่อยๆเปิดรับพลังงานหรือให้โอกาสเขา เขาต้องการเพียงเท่านี้เลย ไม่ใช่ต้องการที่จะ เข้าหาคุณแล้วก็เป็นแฟนวันนี้พรุ่งนี้ เขารู้ดี เขาเจียมตัว นะ เพียงแต่เขาเนี่ยก็ไม่พร้อมจะสูญเสียคนที่ดีอย่างคุณน่ะ แม้จะละอายแก่ใจ นะ แต่ก็ยังมีความรักมากมาย เกินกว่าที่จะหันหลังจากคุณไปได้ Page of Cups ใครคนนี้เขารักคุณ เนี่ยดูพลังงานของเขาสิ เขาเป็นเด็กถือถ้วย แต่คุณน่ะ เป็นราชินีถือเหรียญ ไม่เหมาะสมคู่ควรจริงๆ เขาไม่ได้คิดไปเอง ตัวของเขามีนิสัยที่เป็นเด็กๆ ยังไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีของใครได้ ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบคำพูดตัวเอง รับผิดชอบการกระทำตัวเอง หรือความรู้สึกนึกคิด หัวจิตหัวใจของคุณได้ บางคนเนี่ยยังเอาตัวเองไม่รอดเลย นะ ยังจะต้องให้คุณลำบากในเรื่องการเงิน เขาเองก็คิดเยอะ เขารู้ตัวทุกอย่างแหละ แต่เขาก็รักคุณไปแล้วอะ เขาก็ไม่พร้อมจะสูญเสียคนที่แสนดีอย่างคุณน่ะ เขาอยากขอเวลานะ ให้คุณรอคอยเขาหน่อย เด็กคนเนี้ย เขามุ่งมั่นตั้งใจนะ ที่อยากจะเป็นราชาถือไม้ นะ คือผู้ชายที่มั่นคง ไม่ใช่ไม้หลักปักขี้เลน อืม แต่ต้องรอคอยหน่อย ไม่มีอะไรที่จะสำเร็จหรือเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วภายในวันเดียว นะ อย่างเร็วเนี่ย ก็เป็นหลักเดือนน่ะ เขาจึงจะเปลี่ยนพลังงานนะ กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตขึ้น มีพลังงานที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณได้จริงๆ วันเนี้ย พลังงานของคลิปเนี้ย ใครคนหนึ่งเขาแค่อยากบอกคุณว่าเขารักคุณมาก เขาไม่ยอมและก็ไม่พร้อมจะสูญเสียคุณ คนที่แสนดีอย่างคุณน่ะ ไม่มีทางที่เขาจะปล่อย ถ้วยนี่คือหัวใจเขา ปลาน้อยเนี่ยก็คือคุณ เขาไม่ยอมให้คุณกระโดดหนีออกไปจากหัวใจเขาหรอก ไม่มีทางจะปล่อย แต่ขอโอกาสหน่อยนะ ขอให้เขามีการเรียนรู้เติบโต จนพลังงานเขาเหมาะสมคู่ควรและทัดเทียมกับคุณ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาไม่พร้อมสูญเสียคนแสนดีอย่างคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Awareness การรับรู้หรือการตระหนักรู้ เนี่ยเขารับรู้ทุกอย่างแหละว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณเลย ตระหนักรู้เจียมตัวดี แต่ขอเวลาก่อนได้ไหม เขากำลังเรียนรู้ เพื่อที่จะเติบโต เพื่อที่จะตระหนักรู้และตื่นรู้ การที่เขาจะพัฒนาตัวเองจนมีศีลสมาธิสติปัญญาทัดเทียมกับคุณได้ นะ เขาจะทำได้ เขามั่นใจ เพราะเป้าหมายของเขาเนี่ย คือการที่จะได้ครองคู่กับคุณ ด้วยความรู้สึกที่ภาคภูมิใจ ด้วยความรู้สึกที่เหมาะสมคู่ควร In nature ในธรรมชาติ เขาหลงรักความเป็นธรรมชาติในตัวคุณ คุณจริงใจ คุณใจดี คุณมีเมตตากับทุกสรรพสิ่ง ความใจดีของคุณนี่แหละ ทำให้เขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เกิดมาเนี่ยนะจนโตป่านเนี่ย ไม่เคยคิดหรอกว่าจะปรับเปลี่ยนข้อเสียหรือนิสัยไม่ดีใดๆ แต่พอเจอคุณน่ะ เห็นเงาเจ้าม้านี่ไหม เงาจางๆเนี่ย จิตวิญญาณเขาเนี่ยนะอยากจะเติบโต อยากจะมีพลังงานที่ดีขึ้น และเขาตั้งใจมากๆนะ ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง แก้ไขตัวเอง เขาอยากให้คุณเนี่ยเข้าใจในธรรมชาติของเขา ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของนิสัยในอดีต นิสัยที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ และเขาก็อยากให้คุณได้เข้าใจถึงความตั้งใจ ในการที่เขาอยากจะก้าวหน้ารุดหน้าในความสัมพันธ์นี้ Life Purpose จุดมุ่งหมายของชีวิต ก็เพราะคุณคือจุดมุ่งหมายของชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขามีเพียงคุณ เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน ก็เพราะอยากที่จะมีรากฐานสร้างครอบครัวกับคุณได้ เขาอยากเป็นคนที่นิสัยดีขึ้น ก็เพราะอยากเป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณ เขามีเป้าหมายในชีวิตมากมาย จากเมื่อก่อนเนี่ยใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย อยากทำอะไรก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ เป้าหมายอะไรไม่เคยมี แต่เมื่อพบเจอคุณ คนที่แสนดีอย่างคุณ คุณทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไป เขามีจุดหมายในการใช้ชีวิต เขามีจุดหมายในการที่เขาเนี่ยอยากจะเรียนรู้เติบโต และก็สามารถที่จะมีพลังงานที่เหมาะสมคู่ควรที่จะเป็นคู่ครอง ที่จะเป็นคนที่เคียงข้างคุณ Trust เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเขาเถิด ว่าเขาจะทำได้ อย่างน้อยวันนี้เขาก็รักคุณมากๆ ดูสิพลังงานตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะเกิดขึ้นถึงสองใบเลย รู้ว่าไม่คู่ควรแต่ก็ไม่ยอมปล่อย กอดคุณเอาไว้แน่น แล้วเขาก็คาดหวังนะ ว่าคุณจะใจดีจะเมตตาต่อเขา ในสถานการณ์ที่เขากำลังปรับเปลี่ยนพลังงานหรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง Acceptance การยอมรับ เขายอมรับว่าเขามีข้อเสียมากมาย และเขาก็ยอมรับ จะว่าเขาเห็นแก่ตัวก็ได้ เพราะเขาไม่พร้อมจะสูญเสียคนดีๆอย่างคุณ เขายอมรับว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้ตัวคุณยอมรับในตัวเขา หรือรับรักเขา นั่นคือการที่เขาจะต้องพัฒนาก้าวไปข้างหน้า เขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ง่าย กว่าจะลงตัว กว่าจะได้ลงเอย แต่เขาก็กำลังทำงานในความสัมพันธ์อยู่นะ ถึงแม้จะยังนิ่งเงียบ หรือยังไม่ได้ชัดเจนในสถานะกับคุณ เขาทำงานในฝั่งของเขา โดยการที่พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น เขาอยากให้คุณยอมรับในความจริงนี้ อย่าใจร้อน อย่าเร่งรีบ ให้โอกาสให้เวลา เขายังอยากให้คุณรอคอยเขา Rhythm จังหวะ ตั้งแต่ชีวิตที่เขาพบเจอคุณน่ะ หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เต้นรัวเป็นเสียงกลองเลย ยิ่งเห็นคุณยิ่งใกล้ชิดคุณ หัวใจของเขายิ่งบอกเขาอะว่าปล่อยไม่ได้นะ สูญเสียคุณไปไม่ได้ คนที่แสนดีอย่างคุณต้องวิ่งเข้าหาเท่านั้น อย่าปล่อยให้คนดีๆอย่างคุณตกเป็นของใคร จะทำทุกอย่างให้คู่ควร จะไม่ทำให้คุณอายใคร จังหวะชีวิตในการเจอกัน เขาถือว่าเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิต เจอกันแล้ว ไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะปล่อยคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณ ให้คุณกับเขามีจังหวะชีวิตที่สามารถปรับสมดุล ปรับกันได้ เข้ากันได้อย่างลงตัว New Beginnings การเริ่มต้นใหม่ จะมีวันนั้น วันที่เขาทำพลังงานได้เหมาะสมคู่ควรกับคุณ วันที่คุณกับเขาศีลเสมอกัน เมื่อถึงวันนั้น ตัวของเขาจะเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์ เริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างจริงจัง และการเริ่มต้นใหม่เนี่ย เขาจะทำให้คุณภูมิใจ ทำให้คุณรักเขา ทำให้คุณหลงไหลเขา เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจ เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ จนถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเป็นครอบครัวกับคุณ มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม สาม สิบหก หกสิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบห้า ห้าสิบสาม สอง ยี่สิบแปด แปดสิบสอง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบสอง แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ